สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราก็อยู่กันที่
เสือป่า
เยาวราชไม่ใช่หรอ
แต่มันก็คือซอยเสือป่าปะค่ะเริ่มเอา
นั่นแหละ วันนี้เราจะมาแม่ยีกันค่ะ
รถรถอย่าเพิ่ง แต่ก่อนไปไหว้ก็คือต้อง
ไปกินข้าวกันก่อน เพราะตอนนี้เที่ยงแล้ว มันก็จะเป็นพวกอาหารจีนนะทุกคน แต่ว่าเราจะสั่งเป็นเขาเรียกว่าอาหารจานเดียว
พักกงพักเก่าอะไร หน้าเป็ดย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็ ฮะ
แห้งหรือน้ำ
แห้งค่ะ แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวกุ้งเอาแห้งเหรอนะ
เกี๊ยวกุ้งหมูแดงเอาน้ำค่ะ แล้วก็เอาเป็นเสี่ยวหลงเปาค่ะ กับฮะเก๋าไข่กุ้ง
ฮักเก่าไข่ น้ำ
ของชั้นน้ำไง บะหมี่น้ำ
ขอบคุณค่ะ
กับบะหมี่แห้ง ฮะเก๋าไข่กุ้ง ว้าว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 ไอ้เหี้ย หล่นนะทุกคน เฮ้ย
เข้าปากไปเลย
เออ เราต้องกินข้าวผัด
เด้งไหม
อืม เนื้อมันจะเด้งๆเหมือนขนมจีบแต่ว่า แป้งมันหนากว่าข้างนอก ทุกคน
ให้เธอเอาฟอยล์ไอ้นี่ดิแบร์ฟอยล์ออก
อ๋อ แบบฟอยล์
ระวังร้อนระวังร้อนนั่นแหละ
แบบ บอกไม่ถูกอะ รสชาติอะ เหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่เลย
เออเหมือนจริงเหมือนมันมีกลิ่นแบบขิงข่า
เหมือนปะ เออ เดี๋ยวลองซาลาเปาไส้ครีมกัน อืม ครีมเขาหอมอยู่นะ
เออที่มาก
กินอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัดเล่งน่ายี่กันต่อนะจ๊ะ ถ่ายมาแล้ว อุ้ย รถ
ไปก่อนนะคะ
รถขับเร็วมากอะแถวเนี้ย เดินมาแค่นิดเดียวอะก็ถึงแล้ววัด ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเล่งน่ายี่กันแล้วนะคะ ที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมานิยมกันแก้ปีชงกัน ซึ่งปีชงปีนี้คือปีมะเส็งใช่ปะ แต่มันก็ท้ายปีแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแก้ปีชง เราจะมาไหว้เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลค่ะ ตอนแรกเราก็จะมาซื้อของ ซื้อที่ไหว้ตรงนี้ก่อน ฝากดวงตรงนี้กันก่อน น่าจะใบละหนึ่งร้อยบาทถ้าจำไม่ผิด ไป นี่ทุกคนพอเราซื้อแล้วใช่ปะเราก็จะได้มาเป็นอันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนนี่ค่ะ เขียนตามนี้เลยเขียนเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็ เราจะจามชุดที่ไหว้ไปไหว้เทพแห่งดวงชะตากัน นี่เขียนชื่อนามสกุลใช่ไหมแล้วก็ วันเดือนปีเกิด ส่วนปีเกิดอะทุกคนจะต้องเขียนปีเกิดตามนี้นะ เพราะว่าประเทศจีนเขาจะนับวันเกิดไม่เหมือนกับของประเทศไทย
แล้วก็ระบุข้างบนว่าปีมะแม
ก็เดินเข้ามาตามทางได้เรื่อยๆเลยค่ะ วิธีการไหว้นะคะทุกคนก็คือให้เราอะอ่านชื่อนามสกุลตามใบที่เราเขียนไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็จากนั้นก็อ่านคำอวยพรอะตามในใบสีแดงนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะ ปัด ปัดตัวจากข้างบนลงล่างทั้งหมด สิบสาม ครั้งค่ะ พอปัดตัวเสร็จเราก็จะเอาใบที่เราปัดอะ มาวางไว้ที่จุดรับฝากใบปีชง โอเค เราไป ปัดตัวกันเลยดีกว่า ไปเดินทัวร์กันดีกว่าค่ะ อันนี้คืออะไรอะ ใครที่มาวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แล้วก็หาที่จอดใช่ไหม เราแนะนำว่าให้มาจอดที่ ซอยถนนมังกรค่ะ เพราะว่าจะเดินแค่นิดเดียว แล้วก็ค่าจอดอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท นี่จะเป็นตึกนี้ ตึก U at Hotel คือมันใกล้จากวัดเล่งเน่ยยี่มาก เดินแค่ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ แนะนำที่นี่เลย นี้ อาจจะไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว อาจจะกลับบ้านเลย เราก็ปิดคลิปกันแค่ตรงนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
ตลาด <chuckles>